Ladies and gentlemen ผมนายปัทภีงามเมือง และก็
ผมโจ
วันนี้พวกผมทั้งสองจะมาเล่าเรื่อง ชาวนากับงูเห่า โดยที่ผมจะเป็นผู้บรรยาย
และผมโจจะเป็นผู้ให้เสียงตัวละครชาวนาเอง
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับ ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง เขานั้นอาศัยอยู่ในป่าและก็ทำฟาร์ม โดยที่เขานั้นอยู่ตัวคนเดียว และวันนี้เขาก็ทำฟาร์มเช่นเคย แต่วันนี้เขาทำเสร็จไว โดยไม่รู้จะทำอะไรต่อ
วันนี้ทำอะไรดีนะ
ในเมื่อชาวนาไม่รู้ว่าเขานั้นจะทำอะไรดี เขานั้นจึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นและก็เดินออกไปในป่า เพื่อที่จะไปเดินเล่น และระหว่างที่ชาวนานั้นกำลังเดินเล่น เขานั้นก็ได้พบกับงูเห่าตัวหนึ่งที่มันกำลังนอนอยู่ แต่ชาวนานั้นไม่รู้ กลับนึกว่ามันกำลังใกล้ตาย ด้วยเหตุที่ชาวนานั้นคิดว่างูเห่านั้นกำลังใกล้ตาย ชาวนาจึงเกิดความสงสารเลยอุ้มมันขึ้นมาเพื่อที่จะมอบความอบอุ่นให้มัน
ไม่เป็นไรนะเจ้าหนูน้อยอยู่กับฉันนี่แหละปลอดภัยแน่นอน
แต่อนิจจา งูเห่านั้นได้ตื่นขึ้นมา และก็รู้สึกตกใจจึงได้กัดแขนชาวนาไปหนึ่งที ชาวนานั้นรู้สึกตกใจเมื่องูเห่านั้นได้กัดเข้าที่แขนของเขา จึงโยนงูเห่าออกไปสุดแรงเกิด และงูเห่าก็ได้กระเด็นไปติดต้นไม้ต้นไหนไม่รู้
บายจะเป็น
ชาวนาที่โดนงูเห่ากัดแขนนั้น เขานั้นได้ตกใจเป็นอย่างมาก และก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว พิษนั้นได้แล่นเข้าสู่หัวใจของเขา และเขาก็ได้ตายลงไปอย่างทรมาน
เออเออเออจะทำไงดี ฉันจะทำไงดี งูเห่าไปแต่แขนฉันละ พ่อ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำคุณกับคนชั่ว มีแต่จะได้รับความเดือดร้อน คนพาลย่อมไม่รู้จักบุญคุณของผู้ที่ช่วยเหลือ